จิน
ไม่ใช่
กว่ามันไปไม่ได้
เกลือวางยัง วางเกลือแล้วดูม่วงวางเกลือกลางห้องอันนึง
ระวังละ
ดีมาก เอาม่วงโยนทิ้งไว้ ดีดีดีเอ้ยวางได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยเยอะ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 
ดูม่วงดิดูม่วงดิ
มีแล้วตีแล้วตีแล้วตี
เฮ้ย
ครบกิน
ได้ไปเลย จิน
ใช่
ไป
เล่นไป
ภารกิจเหลืออะไรลูกผี
ช่างแม่ง Let's fucking go เฮ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่สัตว์
โอ้
สัตว์เอ้
เอ้ย
ยไอ้
ยเอ้ย
ไอ้
เหี้ย
สัตว์เอ้ย
เหี้ยนี่กู
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ตกใจเหมือนกันไอ้สัตว์
พี่ไม่เท่าไหร่น้องอ่ะน้องนั่งอยู่ใช่ปะ
เอาเหี้ย
น้องนั่งอยู่ใช่ปะแล้วกดเอา
ไอ้เหี้ยหน้าไม่โผล่อะไรเลย
น้องนั่งอยู่แล้วน้องกดอัลต้าไวโอเลตแล้วเงยขึ้นมามันเดินใส่หน้า
มีแซลลี่เพย์หน่อยสิ
เหี้ย
เหี้ย
ไอ้ดุ๊กหยอดโอ้
ตกใจ
what the fuck ไอ้สัตว์
อะไรนะ
เมื่อ ในเขาเรียกว่าอะไรอะใน